โอ้โห
อุ้ย
ด่านปิดท้ายได้ที่แบบ ด่านแรกที่เราเจอกันนะพี่อ้ำ
จับแทงไหม เฮ้ยทำไมแหลกวะ
ระวังเถอะ
ทำไมแหลกวะเอาหายแล้วหายแล้ว
เนอร์เหรอ
โอ้โ
เนิร์ด
เฮ้ย
นะ
ห
เนิร์ด
โอ้
โอ
เฮ้ยเข้ามาทาง้นี้เลย
ไปก่อนนะ เจอใครวะ เจอใครวะไปแล้ว
เฮ้ยขึ้นมาข้างบนเหรอ
เจอ ใช่
ใครก็ไม่รู้
มีรูนไหม
ไม่ใช่ใครอะ
ไปแนว
ใช่มันไปแล้วมันไปจากพี่แล้วเหมือนกัน
มีรูนมีรูน
โอเค
ห้องวิจัยเปล่าดู
พี่อยู่ห้องวิจัยอยู่ โทเทมเกิดตรงไหนได้บ้างวะดูก่อนนะ
แล้วขอยา
เกิดห้องวิจัยเกิดหน้าประตูพี่มันไม่ได้เกิดในห้อง
ห้องวิจัย เดี๋ยวนะห้องวิจัยแป๊บนึงนะไม่มีรูนนะไม่มีชัวร์ เดี๋ยวมันมาหาพี่อ่ะพี่แอบแป๊บนึง พี่แอบอยู่ แอบจากห้องวิจัยเนี่ยแอบ เฮ้ยเนียนว่ะ
เอาไว้ให้หนึ่งอัน
คิดว่าไงวะ
เนียนเนียนเนียน
เนียนเนียนเนียน
อ่ะหนูเฉยเลย
สวยครับ
เขาเห็นพี่เหรอ
เขาเห็นว่าพี่ซ่อมอยู่อะ อ้าว
โยกย้ายใส่ตะโพก
โอ๊ยเขาแม่นน่ะเขาแม่นนะเนี่ย อุ้ยเดทฮาร์ดแล้วดู ทำไมเออเดโอ้โหจะตุจุติมาขนาดนี้ก็คง บาร์บีคิวไปหาคนซ่อม
เอาไงดีพี่ใกล้มาก มีใครจะเอาวะแต่พี่ใกล้จริงนะเนี่ย
ใช่ใช่ ระวังนะ
เขาเล่นกับใครอยู่อ่ะ
ไม่นะ
ไม่บีบี้จะเอาเปล่าจะเอาเปล่า
ไม่ไม่ไม่หนูไกลมาก
เขาไล่เฟิงเห็น
โอเคพี่ช่วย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 
หนูซ่อมอยู่จะเสร็จละ
พี่ช่วยพี่ช่วยเครื่องพี่ก็จะเสร็จเหมือนกันแต่พี่ปล่อยละ
เดี๋ยวหนูไปซ้ำให้
แต่หนูช่วยซ่อม
ฮิวไหม ฮิวไม่ฮิวดีเอาไงดี
ไม่ต้องหิวก็ได้
ฮิวเลยก็ได้นะเฟิงโดนไล่อยู่อ่ะ
หรอไปหามุมฮิวไปหามุมฮิว มุมไหนดีอะสักมุมหนึ่ง
แต่หนูหิวเองอะพี่ไปซ่อมเลย
อ๋อให้พี่ไปซ่อมเหรอได้ได้ได้
นี่โทเทมไฟพี่โทเทมไฟ
ไหนวะ
เนี่ยข้างหลังพี่อะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
โอ้มาถอนเนี่ยถอนเฮ้ยพี่ไม่เห็นว่ะเฮ้ยไม่อยู่อย่างงี้เหรอวะ ไม่เห็นจริงอะเนี่ย
มันอยู่ตรงนี้พี่มันเห็นมันเกิดตรงนี้
ไม่เมื่อกี้พี่ดูรอบๆไม่มีเว้ยตรงนี้พี่ไม่ได้มองโทษที เสร็จไหมวะ เสร็จไหมวะ
เปิร์กกี่บังพี่
เสร็จเสร็จเสร็จ
เสร็จไหมวะเสร็จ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 บึ้มไปละ
หายแล้ว
ไปแล้วเจอกัน
โอ้โห เอาล่ะ
โทเทมไม่คิดว่าจะเกิดตรงนี้เลยนะโทเทมไฟ
ไม่พี่ไม่เห็นนะโทษทีเมื่อกี้พี่มองแล้วรอบๆไม่มีเว้ย
ไม่เป็นไรพี่ เข้าไปหาใครเหรอ
น่าจะหาพี่ครับมาหาพี่มาหาพี่ เจอแล้วนะเจอแล้วนะแต่พี่ลากไปไหนไม่ได้พี่ก็วนแถวนี้แหละลากไปไหนไม่ได้
หนูไปช่วยให้
กลับหรือเปล่าไม่รู้นะ เสียงไปไหนอะเหมือนกลับเลย ไม่กลับไม่กลับอยู่กับพี่ครับไม่กลับไม่กลับยังอยู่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 
โอเคครับ
ช่วยได้ครับแต่ถ้าช่วยแล้วน่าจะกลับน่าจะกลับช่วยได้
กลับไปวีวี
กลับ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 ต้องยกเลยนะไม่ทันต้องยกกลับแล้วนะครับกลับแล้วนะ
เขาแม่นนะ
เดี๋ยวให้อ่านนะครับยาวมากเลยเดี๋ยวให้อ่านนะ
ต้องไปแถวนี้ดีกว่าวะ
โอ้โหไดฮาร์ดแม่งไม่ออก
ที่เดทานไม่ออกจริงๆที่กดอะ โอเค
อย่างโกรธอะอย่างโกรธอะ
พี่ซ่อมอยู่นะวีวี
<laughs> ทุกคนแบบ
ซ่อมเครื่องเดิมอยู่ครับ
มุ่งหน้าแบบไอ้นี่มาก
มันไม่ได้หาพี่นะ3 2 1
ใช่ มันไม่ได้หา
ปั๊บ
เหมือนจะหาแถวแถวอยู่แถวๆหนูเนี่ยแหละเขาอะ
เดี๋ยวพี่วิ่งช่วยครับเฮ้ยพี่
เป็นในบอลทามเป็นในบอลทาม
ช่วยไม่ได้ครับเดี๋ยวพี่ฉีกไม่ได้ด้วยคือต้องวนใกล้ๆอ่ะ ทางตัน อยู่กับพี่นะครับ
ครับผมซ่อมอยู่ครับ
พี่กำลังไม่รู้จะวิ่งไปไหนอะวิ่งวนๆนี้แหละอ่ะ อยู่กับพี่นะครับ
คุณโพชั่นช่วยได้ไหม
อยู่กับพี่ครับยังอยู่นะ ยังอยู่นะครับ1ทีครับยังอยู่นะครับยาวๆครับ
ไม่ได้ ซ่อมอยู่ครับซ่อมอยู่ครับแป๊บนึงครับ
ยำยำยำ
ขอเก็บสแต็กหน่อยขอเก็บสแต็กหน่อย
ได้
ยังอยู่นะครับ ออกให้หน่อยได้ไหมไปอยู่ที่อื่นได้ปะกำลังลากไป
นั่นนะ
ตรงชั้นสองเสร็จยังเอาวีวี
ชั้นสองเสร็จแล้วครับ
ยังอยู่นะครับ
โอ้ย
ยังอยู่นะครับ
โอ้ตรงนี้ 14 สแต็ก
คนครับ
ยังอยู่ครับยังอยู่ครับ
เอ้ยตรงนี้เครื่องตรงนี้มี อยากบล็อกเครื่องมากเลยอ่ะไม่มีโอกาสได้บล็อกแล้วพี่
ยังอยู่ครับ แตกครับผม
<laughs> เก้าเก้าเราบล็อก
แตกแล้วครับ
ไม่เป็นไรนะ
มีแทงหลังครับ ห้องวีนะโอ้โหกูชีวิต
เขามาแน่ มาแน่ มาแน่ เขามาแน่เขามาไหม
ไปสองคนนะไปสองคนนะไปแล้วด้วย บึ้ม
นี่แน่บล็อกได้แล้วได้มีโอกาสบล็อกแล้วฮ่าฮ่า ทำลายไม่ได้ดีฮ่าฮ่า
ไปช่วยก่อนฮ่าฮ่า
ฮ่าฮ่า หนูอยู่ใกล้หนูอยู่ใกล้เดี๋ยวเราค่อยๆกระดึบไป
เดินกลับวะ วิ่งกลับเฉยเลย
งง
<coughs>
มีแทงหลังเฮ้ยมีแทงหลังนะ
เจอแล้วเห็นกู
เออเดี๋ยวไปช่วยให้ไปช่วยให้ไปช่วยให้
ซ่อมอยู่ครับซ่อมอยู่ครับซ่อมให้ครับซ่อมให้ครับซ่อมให้ครับ
ช่วยได้ช่วยได้ตามเฟิงเหม่งนะเฟิงเหม่ง
เดินหาติด
ไม้พับไป2แผ่นนะครับตรงไหนไม่รู้เกือบไม่ได้แล้ว
ฮิวไหมจ๊ะ
อยู่เลยน่าจะอุ้มอ่ะหรือกลับวะ
กลับ
มันไม่อุ้มวะ
นี่
วิ่งกลับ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 
เหมือนกลับเลยแต่น่าจะทันอยู่ มันต้องรอชาร์จอ่ะ เดี๋ยวพี่ขึ้นให้ก่อน อ้าวไม่กลับจริงวะ แต่อยู่ไหนไม่รู้
ไม่กลับแล้วไม่กลับแล้ว
โอ้อุ้มไม่ทันวะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเครื่องเดียว
เครื่องตรงหนูบล็อกอะได้เยอะอะ
เครื่องฝั่ง เอาเลยมันเลิกบล็อกแล้วนี่
มันกระทืบไปแล้วอ่ะกระทืบไปแล้วอ่ะ
อืม
ตรงชั้นสองนี่ซ่อมแล้วใช่ปะ
โอ้ยเขาเจอเขาหนูเห็นหนูเขาเห็นหนูเขาเห็นหนู
โอเคเดี๋ยวพี่ช่วยพี่รอช่วยอยู่พี่รอช่วยอยู่ พี่รอช่วยอยู่
เฮ้ยเอาตรงนี้แม่งตัน
แป๊บนึงรอช่วยอยู่ยังไม่ช่วยนะอยู่ใกล้
หนูฉีกมาหนูฉีกมาหนูฉีกมา เขาไม่เอาเขาไม่เอาเขาไม่เอาหนูเขาไม่เอาหนู
ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่แยกซ่อมอยู่แยกซ่อมเครื่องอื่นอยู่
ๆทำไมเดินวนวะ มีทางหลังไหมอ่ะไม่มีใช่ปะรอแป๊บนึงมีเหรอมียกเลยไม่รู้ว่ามี
โซนโซน มี
สวัสดีคิวก่อน
ทางหลังนะ
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
คิวก่อน
ไปมีบอลโล่ด้วย
เดี๋ยวกัน
ไปเลยครับ
ไม่เอาซ้ำไม่ซ้ำ
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำ
หนูฮิวตัวเองก็ได้
เออไม่ต้องซ้ำหรอก ต้องมาแล้วครับปักมือหนึ่งทีนะแตกครับผมแตกนะ
ติดได้ไหมคะติดได้ไหมคะถ้าเกิดเสร็จอะ
ได้ครับ
โอเคขอซ่อมแป๊บนึงนะโอเคครับ
แตกครับผม ตายยังวะเพจสองเพจสอง
ไม่เป็นสองกันหมดเลย
ใช่จะ
ห้องวีป่ะพี่
ต้องวีอีกแล้วใช่เฮ้ยไม่วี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 
ติดเลยนะหนูติดเลยนะ
ติดเลยติดเลย
เอาคนยิ้วหน่อย ยิ้วหน่อยครับ
ตรงนี้เลยครับ
เราไปหาเครื่องเสร็จ
ไปประตูสองคน
ใช่
คนเจ็บมาเอาแต้มไม่เอ่ย มาเอา
เหมือนจะกลับปะทำไมเขาไม่นั่นแล้วอะ
เดี๋ยว ฮิวให้ก่อนมีทางหลังเดี๋ยวฮิวให้ก่อน มีบอลโล่ติดด้วยเอาไงดีฮิวเลยแล้วกัน
ประตูยังไม่ได้เปิดนะ
ใช่เดี๋ยวขอไปฮิว
เดี๋ยวผมฮิวจะฮิวเลย
ขอฮิวไปมา
จะเร็วเลย
อือหือ
เฟสสองหรือตายเนี่ยจำไม่ได้
วี
ตายครับ
ตายเหรอ
เอ้ยไม่เฟสสอง
อ้าว
ออกได้ออกออกได้ออกมีแทงหลังมีแทงหลังมีแทงหลัง
โอ้โห ทางหลังหมดทางหลังหมดแล้วทางหลังหมดแล้ว
ไม่ใช่ผมมีแทงหลังอยู่
อยู่ตรงไม้
แป๊บนึงขอฮิวตัวเองก่อนนะเสร็จแล้วกำลังไป
ขอบคุณค่ะพี่ปา
หนูใส่ยาแดงไปแล้วพี่
โอ้โห
โอ้เขาตายแล้วอ่ะ
เอาเลยเอาเลย
สวย
เปิดประตูออกไปก็ได้
ควรเปิดไหม อ๋อเปิดอยู่ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
อ่า
เปิดเลยได้ไหมอ่ะ
ไปได้เลยไปได้เลย
ตายแล้ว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 ไปฮิวข้างนอกไปฮิวข้างนอกเดี๋ยวออกไปฮิวกลางประตูไปสิไปสิกลางประตูพอ
ไปอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก
เดี๋ยวพอตรงนี้ตรงนี้แหละ
เดี๋ยวหลุด
ทันทัน ทันให้มันเขาตีทีนึงใครดีอ่ะออกข้างๆให้ แอะอ้าวกู
อ้าวไม่โดน
ไหล ออกอีกแล้ว
มือลั่นนะวิ่งออกมาเองใช่ไหม ลืม ไปเอง เขามีสอง perk เองเหรอ
อุ้ยเขาอ่อนให้อะเนี่ย
เขา